เชิงตะกอนหรือที่สำหรับเผาศพตามท้องถิ่นตามชนบท ส่วนมากที่เห็นกันอยู่ไม่มิดชิดเหมือนอย่างในนครหลวง หรือภายในตัวจังหวัดที่เจริญแล้ว เราจะพบว่าที่เผาศพตามบ้านนอก ก่ออิฐถือปูนทำขึ้นเป็นเตาขึ้นมา บ้างก็มีหลังคามุงด้วยสังกะสีบ้างก็ไม่มีหลังคา และตั้งอยู่ห่างจากวัดภายในบริเวณป่าละเมาะ เวลาจะเผาศพก็เหมือนกับตอนย่างปลาสัปเหร่อจะต้องคอยเอาไม้มาทิ่มตำศพที่กระดกขึ้นมาเมื่อถูกความร้อน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีนิยมเผาแบบนี้กันอยู่ สมัยเด็กๆเรามีชีวิตอยู่กับกลิ่นโคลนและสาบควาย บ้านเราอยู่ใกล้กับวัดจึงมีเพื่อนฝูงที่เป็นลูกศิษย์หลวงตาหลวงลุงอยู่มาก มีเพื่อนเป็นลูกศิษย์วัดก็ดีไปอย่าง ได้ขนมนมเนยมากินกันอิ่มหมีพีมัน ยิ่งถ้าเป็นวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาด้วยแล้ว นอกจากจะกินกันแบบว่าพุงกลางแล้ว ยังมีแถมห่อกลับบ้านอีกด้วย ในคืนวันหนึ่ง ที่วัดมีงานฉลองกฐิน พวกเรา 5-6 คน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานเขาหรอก แต่มีส่วนในการกิน เมื่อกินกันแล้วก็ชวนกันเดินเที่ยวดูโน่นดูนี่ ความจริงหนังที่เอามาฉายในงานล้วนแต่เป็นหนังสนุกสนุกทั้งนั้น แต่พวกเราก็นั่งดูกันไม่ได้นาน ก็ชวนกันหาที่หาทำเลใหม่ เปลี่ยนไปดูลิเกบ้าง ดูลำตัดบ้าง ดนตรีจากวงลูกทุ่งบ้าง ในที่สุดเจ้าจุกหัวโจกก็ชวนพวกเราไปหลังวัด
มีอะไรวะ
ไอ้เบี้ยวถาม
มืดจะตายหา
มืดมืดนั่นแหละวะมีของดี
จะไปดูเขากอดกันมันจะสนุกหรือวะ
เอ็งไม่ไปข้าไปกับไอ้แกละไอ้ทองไอ้เบิ่มไอ้เอี้ยงก็ได้วะ
เฮ้ยไปไหนก็ไปด้วยกันสิวะ
ไอ้เบี้ยวยอมแพ้ตกลงว่าไอ้จุกพาพวกเราไปที่หลังวัด เราก็รู้กันอยู่แล้วถ้าวัดมีงานเมื่อไรไอ้หนุ่มอีสาวจะต้องแอบมาเจอกันหลังวัดเป็นคู่คู่และพวกเราก็ทำตัวเป็นนักสังเกตการณ์บางครั้งถูกจับได้ก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงแต่สำหรับคืนนี้โชคไม่ดีไม่เจออาหารตาแม้แต่คู่เดียว
เฮ้ยอดใจรอกันประเดี๋ยว
ไอ้จุกมันว่า
ข้าว่าไปดูหนังดีกว่าวะไอ้ค้างบุ๋มมันเป็นพระเอกข้าชอบมันต่อยอร่อยเหาะนัก
ไอ้เบี้ยวชวนตามเคย ไอ้จุกก็เวียงลูกแป๊ไปที่ไอ้เบี้ยว
กูไม่ได้ชวนมึง มึงอยากดูหนังก็ไปดูคนเดียวสิวะ
ไอ้จุกโตกว่าไอ้เบี้ยวจึงต้องนิ่ง เมื่อไอ้จุกให้รอพวกเราก็ต้องรอ รอกันจนยุงกัดขาลายก็ยังไม่เห็นมีไอ้หนุ่มอีสาวคนไหนมาให้เราได้แอบดูกันเลย
ไปตรงโน้นดีกว่า
มันจะดีหรือ
เอ็งกลัวผีหรือวะ
ผีอะข้าไม่กลัว
แล้วเอ็งกลัวอะไร
กลัวจะไม่มีใครไปที่นั่นสิวะ ใครจะไม่นั่งจีบกันที่เชิงตะกอน
ไอ้เซอร์เอ็งไม่รู้อะไร ที่ที่เขากลัวผีกันนั่นแหละดีนะเมื่อไปจีบกันที่นั่นก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไปแอบดูกูนึกออกแล้วมันต้องรู้แก้วจึงไม่มากอดกันแถวนี้ เชื่อข้าสิวะ ข้าไม่เคยทำให้พวกเอ็งผิดหวังเลยสักครั้งเดียว
เออว่ะจริงของมัน ไอ้เอี้ยงสนับสนุนไปก็ไป ไอ้แกละตัดบทเพราะมันก็เป็นที่หนึ่งในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงย้ายที่มั่นไปที่เชิงตะกอน เมื่อย่องเข้าไปในระยะที่มองเห็นพวกเรา ก็แลเห็นร่างดำตะคุ่มตะคุ่ม นั่งอยู่ที่เชิงตะกอนไอ้จุกรีบกระซิบบอกทันที เห็นไหมล่ะ เจอดีเข้าแล้ว
เฮ้ยแต่มันนั่งอยู่คนเดียวนี่หว่า
อ้าวมันก็ต้องมารอกันก่อนสิวะ เอ็งเฉยๆไว้ และใครก็อย่าเสือกจามออกมาล่ะกูเตะถวายเจ้าจริงๆเลยนะไม่มีใครพูดและไม่มีใครจามให้พิธีแตก ทุกคนนั่งรอดูหนังสดด้วยความอดทน เวลาผ่านไป ร่างที่เห็นดำตะคุ่มอยู่นั่นก็ยังคงนั่งนิ่งไม่เคลื่อนไหวไปทางไหน และยังไม่มีคู่ขามาหาแต่อย่างใด แต่พวกเราก็ยังนั่งทางตารอกันต่อไปโดยไม่มีใครปริปากบ่น จนกระทั่ง ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนและหันหน้ามาทางพวกเรา ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเองพวกเราทุกคนก็ต้องขนลุกสู้ เพราะร่างที่เราคิดว่าเป็นคนกลับไม่ใช่คนมันค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงจนเลยหลังคาเมรุ มือยาวทั้งสองข้างแกว่งไปมาและฝ่ามือมันใหญ่ขนาดเท่าใบตาลพอมันก้าวขาสวบมาทางเราเพียงก้าวเดียว ไอ้จุกก็เพ่นทันที
เปิดเว้ยไปแล้วเว้ยตัวใครตัวมัน
ถึงไอ้จุกจะไม่ร้องตะโกนบอกพวกเราก็ไม่อยู่ให้มันหักคอหรอกนะ พวกเราวิ่งแข่งไม่ยอมให้ใครขึ้นหน้าแล้วก็มานั่งหอบซี่โครงบานอยู่ในศาลาโรงทึม จนบัดนี้เรายังจำได้ว่าตั้งแต่เจอผีที่เชิงตะกอนวันนั้นแล้ว ก็ไม่มีใครชวนใครไปแอบดูไอ้หนุ่มอีสาวไปพรอดรักกันที่หลังวัดนั้นอีกเลย โปรดติดตามเรื่องต่อไปครับ